นะต้องอยู่กับคนไม่ดี หรือต้องเจอคนไม่ดี เราควรจะทำอย่างไรวางจิตอย่างไรจะใช้ชีวิตอย่างไรเมื่อเราจำเป็นต้องอยู่กับคนไม่ดี เพราะว่าหลายๆท่านเอง บางทีก็อาจจะยังอยู่กับครอบครัว นะยังอยู่กับสามียังอยู่กับภรรยา มีลูกอยู่ด้วยกัน แต่ว่าคนที่เราอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือครอบครัวของเราญาติพี่น้องของเรา เขาไม่ได้อยู่ในศีลในธรรม ไม่เคยฟังธรรม คบก็คบเพื่อนไม่ดี การต้องอยู่กับคนเหล่านี้มันก็จะมีความทุกข์เป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะว่าเขาไม่เป็นไปอย่างที่เราปรารถนา บางคนก็ตื่นมาก็ด่าเราละ ชอบพูดใส่ร้ายใส่ความเราต่างๆนานา ก็ผ่านทำให้เราเครียด เราเป็นทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสในเรื่องของการวางจิต ในการที่เราเองจำเป็นต้องเจอกับคนเหล่านี้หรืออยู่กับคนเหล่านี้ เราอาจจะถูกเขาทำร้าย ถูกเขาติเตียนหรือด่าว่า หรือพูดจาไม่ดี อาจจะกระทำไม่ดีด้วย บางคนก็อาจจะใช้วาจาเป็นการพูด เหมือนการทิ่มแทง นะด้วยวาจาหรือเป็นหอกที่พุ่งออกจากปาก ก็ทิ่มแทงเรา อาจจะเป็นการพูดประชดประชัน หรือพูดกระทบกระเทียบ พูดด้วยคำแสบๆเผ็ดๆคำหยาบคาย ทำให้เราเกิดความรู้สึก ไม่ดี รู้สึกเสียใจ เขาเองก็จะสะใจที่ได้พูดไม่ดีกับเรา ได้ทิ่มแทงเราด้วยหอกปากอย่างนี้ ถ้าหากเขาพูดกับเราไม่ดี เราเองก็ต้องพูดกับเขาในทางที่ดี คือเป็นสัลเลขธรรม เป็นเครื่องขูดเกลา ทำตรงกันข้าม แล้วก็ถ้าเกิดความคิดที่เป็นอกุศล เกิดการคิดพยาบาทเบียดเบียนเกิดขึ้นมา ก็ให้ละความคิดเหล่านั้นเสียให้ไวที่สุด เพราะถ้าเราเองมีความพยาบาท นะมีความคับแค้นใจ แน่นอนว่าเราเองก็จะต้องมีการแก้แค้น นะมีการด่าว่ากลับคืน มีการทำร้ายกลับคืน ซึ่งไม่ใช่ผลดี สำหรับการใช้ชีวิตของเราเอง มันก็จะนำพาไปสู่แต่ความทุกข์ ดังนั้นถ้าเกิดความคิดที่เป็นอกุศลก็รีบละให้ไว เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้มันก็เหมือนไฟเหมือนถ่านเพลิง เราเองจะตกลงไปในหลุมถ่านเพลิงคือความทุกข์ ซึ่งการที่เรามีความทุกข์แบบนี้ จากการที่ต้องอยู่กับคนไม่ดีแบบนี้ มันก็ยากที่เราจะออกจากนะสังสารวัฏนี้ไปได้ อย่างที่พระเจ้าท่านตรัสไว้นะครับถ้าเราเองไม่รู้อริยสัจสี่ นะมันยากที่จะทำให้เราเนี้ยออกจากระบบนี้ได้ เพราะผู้ที่ออกจากระบบนี้ได้ ก็คือผู้ที่ รู้อริยสัจสี่ เพราะว่าณปัจจุบันเนี้ย ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี้ยมันจะไปกระทบกับอารมณ์ภายนอก ก็คือการผัสสะ พอเกิดผัสสะและไอ้ผัสสะตัวเนี้ยมันบังหน้าอยู่ เป็นการกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสหรือสัมผัสทางกายหรือแม้แต่ความนึกคิดเนี่ยโดยความเป็นตัวเป็นตนเราคิดว่าเราเห็น นะเราผัสสะ เราเกิดความรู้สึกเห็นไหม ซึ่งมันผิดจากหลักความเป็นจริง เพราะหลักความเป็นจริงมันแค่ธาตุตามธรรมชาติที่มันอาศัยกันและกันเกิดขึ้นเนี่ยเรามองผิดจากความเป็นจริง ผัสสะตัวเนี้ยมันบังหน้า นะก็จะยึดมั่นถือมั่นเวลากระทบก็เห็นแค่รูปว่าเนี่ยเป็น สามีเนี่ยเป็นภรรยาเป็นสิ่งของต่างๆแต่เราไม่สามารถเห็นว่าเนี่ยเป็นธาตุตามธรรมชาติที่มันอาศัยกันและกันเกิดขึ้นมันก็เลยเหมือนเส้นผมบังภูเขาดังนั้นเราเองก็ไปหลงยึดนะเอาแต่รสอร่อย เอาแต่ความสุข นะจากสิ่งที่เรามองเห็นณปัจจุบันเพราะมองไม่เห็นตามสัจจะความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเราก็เลยยังอยู่ในภพหรืออยู่ในโลกนี้ต่อไป อย่างไม่สิ้นสุด เหมือนที่พุทธเจ้าบอกว่า สัตว์โลกนะติดข้องอยู่ในภพ ดังนั้นเมื่อเพลิดเพลินอยู่ในภพนี้นะเราอยู่ในภพมนุษย์ใช่ไหม หรืออาจจะไปโลกเทวดาบ้างนะมันก็จะเกิดภัยเกิดขึ้น เมื่อเกิดความกลัวก็เกิดความทุกข์ แต่การที่เราพยายามมานั่งฟังมานั่งสนทนาเนี่ยประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยเพื่อละขาดซึ่งภพเพื่อละขาดซึ่งความเห็นที่เป็นอย่างเนี้ยการยึดมั่นถือมั่นของเราเป็นอย่างเนี้ย ดังนั้นถ้าเราไม่เคยฟังเลยโอ้โหมันยากนะใช่ไหมกว่าเราจะเข้าใจ พระเจ้าบอกว่าการที่เราจะพ้นจากความทุกข์เนี่ยโดยไม่รู้อริยสัจสี่ เป็นไปไม่ได้ท่านเปรียบเสมือนคนที่จะปลูกบ้าน สมมติว่าเราจะปลูกบ้าน แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะฉันไม่ต้องทำเสาเรือนแต่เราจะปลูกบ้านมันเป็นฐานะที่เราจะปลูกบ้านไม่ได้มันไม่มีเสาเราจะปลูกบ้านได้อย่างไร เหมือนกันคนที่บอกว่าจะหลุดพ้นโดยการที่บอกว่าฉันไม่ต้องการรู้อริยสัจสี่หรอกฉันไม่ต้องการจะรู้ทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และหนทาง นะที่จะนำมาใช้ดับทุกข์เนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้ฉันก็หลุดพ้นได้เปรียบเสมือนปลูกบ้านแต่ไม่สร้างเสาเรือนใช่ไหมอยากมีบ้านแต่ไม่เริ่มจากเสา มันเป็นไปไม่ได้เหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้น ดังนั้นถ้าเราเองอยากจะหลุดพ้นหรืออยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์ตรงเนี้ย การสร้างเรือนตัวเนี้ยจะต้องสร้างเสาก่อน คือต้องรู้อริยสัจสี่ก่อน มันจึงจะเป็นไปได้นะนี่เป็นฐานะที่จะมีได้ ดังนั้นเราเองเมื่อยังไม่รู้จักทุกข์ ทุกข์เป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกควรกำหนดรู้ เหตุให้เกิดทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรละ นิโรธเนี่ยทำให้แจ้ง อริยมรรคมีองค์แปดหรือมรรคข้อปฏิบัติเนี่ยควรที่จะทำให้เจริญ ถ้าเราเข้าใจอริยสัจแบบเนี้ย อันเนี้ย เป็นไปได้ที่เราจะสร้างเรือนสำเร็จ คือหลุดพ้นได้ แต่ถ้าเราเองพยายามอยากจะหลุดพ้น แต่ไม่สร้างเสาใช่ไหม จะปลูกบ้านมันเป็นไปได้ยาก พระเจ้าก่อนที่ท่านจะตรัสรู้ท่านเองก็ไม่ได้รู้อริยสัจสี่ เพราะไม่รู้ไม่แทงตลอด ในอริยสัจสี่ เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏนี้ ตลอดกาลยืดยาวนาน เราเองก็ยังท่องเที่ยวอยู่ แต่พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านก็ไม่ได้ท่องเที่ยวแล้ว พวกเรายังท่องเที่ยวอยู่ นั่นก็แสดงว่า อริยสัจคือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เราก็ยังไม่เจอ เรายังไม่เข้าใจ เรายังไม่รู้ ดังนั้นเราเองก็ยังท่องเที่ยวอยู่ เห็นไหม เราก็ยังมีความทุกข์อยู่ วัฏฏะมันเป็นวงกลมไง นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาวนกลับมาเนี้ย เพราะฉะนั้นการที่เราเองจะรู้อริยสัจได้ ก็ต้องปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ แต่ถ้าเราไม่รู้ในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเลย หรือวิมุตติเลย หรือทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธหรือมรรคเนี่ยเราไม่รู้เลย นะ มันก็เหมือนปลูกบ้านแต่ไม่สร้างเสาเรือนก่อน มันก็ยาก เพราะการที่เราไม่รู้อริยสัจสี่เนี่ยเราถึงได้มาเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเราก็พยายามรู้อริยสัจสี่